ก่อนที่จะมารู้จักธรรมะเนี่ย ผม ไปเรียนเมืองนอก หลังจากจบปริญญาโทมาก็กลับมาเมืองไทย แล้วก็มาทำธุรกิจ เกี่ยวกับโรงแรม แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวมาเรื่อยๆ ชีวิตในตอนนั้นก็ประสบความสำเร็จดี แต่ว่าถ้าพูดถึงอุปนิสัยใจคอตอนนั้นเป็นคนชอบดื่มมากเลย ดื่มเหล้านะ ดื่มตลอด พูดง่ายๆว่าถ้าใครมาเห็นผมวันนี้ คนที่เห็นผมวันนี้จะนึกไม่ออกเลยเมื่อก่อนผมเป็นยังไง หรือคนที่อยู่กับผมในตอนนั้นก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าวันนี้ทำไมผมถึงเป็นอย่างนี้ นะมันเป็นภาพที่ ขัดกันโดยสิ้นเชิง เมื่อก่อนกินสูบดื่มเสพใช้ชีวิตอย่างหลงระเริงมัวเมาสนุกสนาน ใช้เงิน ซื้อทุกอย่างที่คิดว่ามันจะให้ความสุขได้ จนกระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตอนนั้นเป็นช่วง วิกฤตเศรษฐกิจ ไอ เอ็ม เอฟ ธุรกิจที่ทำอยู่ก็ประสบปัญหาอย่างหนัก ชีวิตหันเหแล้วก็หกล้มตีลังกาเลยตอนนั้น ทุกอย่างที่เคยมีเคยเป็นสูญสลายหายวับไปกับตา ชีวิตที่บอกว่ามีความสุข สนุกสนาน เปลี่ยนแปลงไปหน้ามือเป็นหลังมือ ของที่เคยมีทุกอย่างถูกยึด บ้านถูกยึด รถถูกยึด เงินธนาคารถูกอายัด ทุกอย่าง จากหน้ามือกลายเป็นหลัง หลังมือ <laughs> หรือหลังเท้าไปเลย คือไม่ใช่เทวดาตกสวรรค์ เทวดาตกนรก ชีวิตที่บอกว่ามีแต่ความสุข มีแต่สนุกสนาน เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย หล่นกลับไปอยู่นอนกลางดินกินกลางทราย จากคนที่เคยมีรถ ดีๆใช้นะ ทุกยี่ห้อแพงๆ กลายเป็นเหลืออยู่คันเดียวที่แบงค์ไม่ได้ยึด คือรถกระบะเก่าๆ ที่ประตูแทบจะปิดไม่ได้ เอาไว้ขนของส่งของลูกค้า ทุกข์จนกระทั่งไม่รู้ว่ามันจะออกจากทุกข์ได้ยังไงนะ ชีวิตมันจะเดินต่อไปได้ยังไง แวะไปเยี่ยมรุ่นพี่คนหนึ่ง รุ่นพี่ก็ทำฟาร์มกุ้งกุลาดำ สมัยนั้นก็ฮิตทำฟาร์มกุ้งกุลาดำกัน แถวจังหวัดสุพรรณบุรี เขาก็เลยชวน เห็นว่าไม่มีอะไรทำก็ลองมาทำดูไหมล่ะ ไอ้เราก็อ่ะก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำเผื่อจะได้เงินมาใช้หนี้บ้าง ก็เลยตัดสินใจเข้าไปทำร่วมทำกับเขา จนกระทั่งทำไปทำมา ก็กลายเป็นทำเอง ในช่วงที่ทำเอง มันก็งูงูปลาปลาไปทำสิ่งที่ไม่รู้จักแล้วก็ไม่คุ้นเคยเลย แต่รู้อย่างหนึ่งว่ากุ้งเลี้ยงยากมาก ใครบอกว่าเลี้ยงลูกยากเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงกุ้งยากเป็นสิบเท่าเลย ค่า พี เอช เปลี่ยนฝนตกแดดออกทุกอย่างเปลี่ยนหมด คือมันไม่รู้จะกันอะไรทุกอย่างมันเป็นทำสามารถทำให้เจ๊งได้ตลอดเวลา ชีวิตที่ว่าทุกข์แล้วก็แบกความทุกข์ซ้ำเข้าไปอีก อะไรก็ตามที่เราเข้าไปเหยียบแล้วเนี่ยมันอยู่ๆมันจะถอยออกมามันก็ทำไม่ได้ทีนี้มันก็หนักเข้าไปเรื่อยๆจนในเหตุการณ์หนึ่ง ในระหว่างนั้นเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ เฉียดตาย ในระหว่างที่กำลังเลี้ยงกุ้งอยู่ บ่อกุ้งเนี่ยถ้าเรานึกออกเนี่ยมันจะเป็นบ่อสี่เหลี่ยม ประมาณสัก สองไร่ถึงสี่ไร่ ในบ่อกุ้งก็จะมีใบพัดตีน้ำทีนี้เย็นวันหนึ่งขณะที่ ใบพัดก็กำลังตี วันนั้นผมกำลังเดินตรวจบ่อซึ่งต้องเดินข้ามแป๊บ ที่มันหมุนอยู่ จังหวะที่ผมเดินก้าวขาแรกไปเนี่ยขาที่สองพอเดินผ่านไปเนี่ยขากางเกงด้านหลังเนี่ยมันติด มันไปติดหัวน็อตที่กำลังหมุนอยู่จังหวะที่มันเกี่ยวขากางเกงเข้าไปมันก็เริ่มรัด จังหวะนั้นผมรู้ตัวแล้วว่ามันติด ผมก็หันไปพยายามจะกระชากแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกจนในที่สุดพอมันดึงลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็ล้มลงวินาทีนั้นเนี่ยเสื้อมันเข้าไปติดด้วย ไอ้จังหวะมันอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็พลุบเข้าไปด้วยกันทีนี้มันดึงเข้าไปทั้งเสื้อทั้งเกงมันก็ดึงตัวผมเนี่ยค่อยๆโน้มลงไปโน้มลงไปงอลงไปเรื่อยๆมันก็บิดลงไปบิดลงไปบิดลงไปผมเริ่มหายใจไม่ออกแล้วตอนนั้นหายใจไม่ออกแล้วมันก็บิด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  มันก็ค่อยๆดึงผมเข้าไปเรื่อยๆดึงเข้าไปเรื่อยๆผมก็เห็นแล้วขาผมเข้าไม่ได้เพราะรูมันเล็กนิดเดียวสักพักมันหักป๊อกเลย มันหักเนี่ยตรงข้อเนี่ยหักเลย แล้วก็พยายามที่จะดิ้นรนแต่มันทำอะไรไม่ได้คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วผมรู้สึกเลยว่า มันกำลังบิดเข้าไปที่ซี่โครงของผม มันก็เริ่มบิดเข้าไปบิดเข้าไปตอนนั้นผมหายใจไม่ออกจะขาดใจแล้วรู้สึกเลยตัวเองกำลังจะขาดใจเพราะไม่ได้หายใจเลยแล้วก็รู้สึกแล้วว่าซี่โครงกำลังจะหัก แต่วินาทีนั้นเนี่ยที่มันกำลังจะลากผมเข้าไปอีกรอบเนี่ย ผมหันไปเห็น ขาคันเร่งของเครื่อง คือเครื่องดีเซลเนี่ยมันมีขาคันเร่งที่มันใช้เร่งแล้วก็ดับนะมันมีอยู่โผล่มาหน่อยนึง วินาทีนั้นเองที่ผมเห็นเนี่ยผมกะว่าถ้าผมเอื้อมมือไปปัดถึงเนี่ยเครื่องมันจะดับ มันเหลือวินาทีเดียวก่อนที่มันจะกระชากผมเข้าไปรอบสุดท้ายผมรู้ตัวผมกำลังถูกดึงเข้าไปมือผมก็เอื้อมสุดแรงเลยเพื่อจะปัดให้โดนเนี่ย มันขาดไปแค่นี้ นี่คือวินาทีของความเป็นกับความตาย มันขาดไปแค่นี้ คือ มันปัดเนี่ยปื๊ด แล้วจบละ คือหมดละ แต่วินาทีนั้นเนี่ยสิ่งที่แปลกใจผมก็คือ มันเป็นโอกาสสุดท้ายของชีวิต ซึ่งผมควรจะต้องเสียดาย แต่ผมกลับไม่รู้สึกอะไรกับมันเลย มันเริ่มรู้สึกเอ๊ะ ผมเอ๊ะขึ้นมาในใจเลยว่าทำไมเราไม่เสียดายเลย นี่คือครั้งสุดท้ายแล้วนะหลังจากนั้นเครื่องก็ดึงเข้าไปดึงเข้าไปผมเริ่มเห็นทุกอย่างรอบตัวเนี่ย slow motion ลงเรื่อยๆเราอาจจะเคยได้ยินว่าคนจะตายเนี่ยจะเห็นภาพทุกอย่างช้าลงหมดเลย ผมเห็นทุกอย่างเนี่ย มันเหมือนกับถูก slow ช้าลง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 ภาพที่ผมเห็นรอบตัวเนี่ยช้าลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งผมกำลังจะตาย ผมก็เริ่มปล่อยคือไม่สู้ละ เพราะผมรู้สึกว่าผมสู้มาตลอดแล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยผมเริ่มรู้สึกเลยว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้แล้ว ก่อนหน้านี้เราจะรู้สึกว่าเราเดินเหินหยิบจับเราสั่งอะไรได้ทุกอย่างเลยเราไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลย แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้อีกแล้ว ชีวิตไม่ใช่ของเราแล้วอ่ะ ชีวิตไม่ใช่ของเราแล้ว มันพร้อมที่จะไปตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นผมเริ่มรู้สึกว่าผมปล่อย ผมไม่เอาแล้ว แต่ผมก็ไม่ทุกข์อะไรเลยผมกลับรู้สึกเป็นปกติไม่ตกใจกลัวไม่อะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งวินาทีที่ผมกำลังจะขาดใจตายจริงๆมันเกิดมีเสียงดังขึ้นมาดังลั่นเลยผมจำได้เลยดังขึ้นมาในหัวผมเนี่ย คือคำว่า ฝืนรอบนี้ให้ได้ไม่อย่างนั้นตายแน่นอน ทุกคนวันนี้อาจจะสงสัยว่ามันคือเสียงอะไรเหรอมีเทพพระเจ้าเทวดามาบอกแล้วผมบอกไม่ใช่หรอกเป็นเสียงแห่งสติ ที่เราเคยฝึกมาตลอดนี่คือการเตือนก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงจากนั้นผมไม่ฟังอีลาค่ายลมไม่มีเวลาคิดอีกแล้วผมตั้งหน้าตั้งตาฝืนอย่างเดียวดันสู้กับแป๊บที่กำลังหมุนด้วยเครื่องดีเซลสิบแรงม้าผมดันสู้ดันสู้ดันสู้ไม่ยอมเข้าไปอีกแล้วคือดัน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 จนกระทั่งเครื่องดีเซลหยุด เครื่องดีเซลสำลักแล้วก็หยุดอึกไปเลย หลังจากนั้นผมก็ห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนั้นขยับตัวไม่ได้เพราะมันบิดลงไปจนมั่วไปหมดเลย มีคนเริ่มเห็นก็วิ่งตาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาช่วยคนเนี่ยยืนตกตะลึงกันเลยเพราะว่าเหตุการณ์มันไม่รู้อะไรเป็นอะไรมันพันกันมั่วไปหมด ผมต้องค่อยๆบอกว่าไปเอามีดมามีด <laughs> ไอ้คนกำลังยืนงงอยู่ก็วิ่งกลับไปเอามีด วิ่งกลับไปเอามีดแล้วก็ตัด แล้วผมก็หลุดออกมาได้แล้วก็พาผมไปส่งโรงพยาบาลไปหาหมอ นี่ก็คือเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดมาหลังจากผมปฏิบัติธรรมครั้งแรก ในครั้งที่ผมมีความทุกข์มากเนี่ย คุณแม่ของผมเนี่ยคุณแม่ยินดีเนี่ยก็เลยแนะนำว่าลองไปปฏิบัติธรรมดูไหม ตอนนั้นผมก็นึกไม่ออกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะมาช่วยอะไรเหรอ เอาละ เขามาอยู่ในคอร์สกันห้าวันเจ็ดวันแปดวัน ออกไปมันก็ต้องเจอสภาพหนี้สินเดิม <coughs> ผมก็นึกไม่ออกว่าเข้ามาแล้วมันจะพ้นทุกข์ได้ยังไง ก็หนี้สินมันยังกองพะเนินเทินทึก แต่เอาละ อย่างน้อยเจ็ดวันเข้ามาสบายใจก็ยังดี ผมคิดแค่นี้ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งถึงวันที่ห้าของการปฏิบัติ ขณะที่ผมก้มลงกราบพระเนี่ย วินาทีหนึ่งที่ผมกำลังเงยหน้าขึ้นมา ผมสังเกตเห็นใจของตัวเองว่ามันไม่มีความทุกข์ มันไม่มีความทุกข์ ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราทุกข์มาตลอด แต่ในวินาทีนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าความทุกข์มันหายไปไหน มันเกิดคำถามขึ้นในใจ แต่ไม่มีคำตอบ การปฏิบัติธรรมก็ทำให้ผมได้พบได้เห็นสภาพธรรมหรือสภาวะธรรมอะไรต่างๆพอสมควร มันจึงทำให้ผมเริ่มสงสัยว่าการปฏิบัติธรรมคืออะไร ผมจึงเข้าสู่การปฏิบัติธรรมครั้งที่สองด้วยตัวเอง ทีนี้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ปฏิบัติไปเรื่อยๆ จนมีครั้งที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆ ก็เริ่มเข้าใจธรรมะอะไรต่ออะไรมากขึ้น ในช่วงนั้นที่ผมทำฟาร์มกุ้ง ไม่ได้ดีเด่อะไร แล้วก็ไม่ได้ทำให้ผมจะพ้นทุกข์หรือมีเงินมีทองมาใช้หนี้ใช้สินเลย แต่มันกลับกลายเป็นสภาพเนี่ย เหมือนจะทับถมแล้วก็รุนแรงกว่าเดิม ในวันนั้นผมยังจำได้นะ เป็นช่วงปีใหม่ของน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในวันนั้นผมไปพัทยากับครอบครัว คุณแม่ก็ชวนไปพักผ่อน เช้าวันนั้นขณะที่ผมกำลังหมดอะไรตายอยากในชีวิตเนี่ย หนังสือพิมพ์ผมยังจำได้เลย เดลินิว หน้าแรก เป็นวันที่วันปีใหม่ หน้าแรกของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในในปีใหม่ปีนั้นเนี่ย เป็นภาพของพระมหาชนก เป็นสคสที่ในหลวงประทานให้กับปวงชนชาวไทย ทีแรกผมไม่ได้รู้จัก ผมไม่ได้สนใจ ผมก็อ่านผ่านๆตาไปเรื่อยๆ พระมหาชนก เรือแตก กระโดดหนีลงจากเรือ แล้วก็ว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทร โดยที่ไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ไหน ตั้งหน้าตั้งตาว่าย จนกระทั่งมีเทพธิดา ลงมาแล้วก็ถามพระมหาชนกว่า จะเหนื่อยไปทำไม จะว่ายไปที่ไหน ว่ายอีกเจ็ดวันก็ไม่มีฝั่ง เพราะนี่มันอยู่กลางทะเล พระมหาชนกถ้าผมจำไม่ผิดท่านตอบว่า ไม่ว่าเราจะว่ายไปจนตายแล้วไม่เห็นฝั่ง เราก็จะว่าย เราจะไม่ยอมแพ้ คำเนี้ย ผมยอมรับเลยว่าในวันนั้นเนี่ยมันโดนผมเข้าไปเต็มที่เลย เหมือนกับไม้หน้าสามฟาดจนกระทั่งตื่นเลย ใช่ วันนี้เราไม่เห็นฝั่งเลย จากนั้นผมไปร้านหนังสือ ไปเดินหาหนังสือพระมหาชนกที่มีขายอะตอนวันนั้นมีขาย ผมยังจำได้เลยว่าหนังสือเล่มเล็กๆ พระมหาชนกเนี่ยปกสีขาวๆ แล้วก็แถมเหรียญในหลวงมาเหรียญหนึ่ง <coughs> เป็นเหรียญสีเงิน แถมมากับหนังสือ ผมเอาเหรียญนั้นไปอัดกรอบ ไปอัดกรอบพลาสติกแล้วห้อยคอไว้ เป็นเครื่องเตือนใจว่าผมจะสู้ จากนี้ต่อไปผมจะสู้ จากนั้นผมก็ ค่อยๆประสบความสำเร็จขึ้นมาพอสมควรในระดับหนึ่ง แต่ว่า ผมคงไม่ได้มีความสามารถทางด้านกุ้งจริงๆ จะว่าดวงไม่ให้หรืออะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายผมก็ต้องเลิกออกมา แล้วผมก็ดีใจที่ผมเลิกได้ เพราะว่า วันที่ วันที่ผมเลี้ยง ผมไม่ได้มีความสุขกับการเลี้ยงเลย ผมไม่เคยมีความสุขกับเงินที่ได้ ผมไม่เคยอะไรเลย ทุกเช้ามาผมเดินดูบ่อกุ้ง ผมได้แต่ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่า ถ้าผมมีโอกาสผมจะไม่ทำ ผมขอโทษ ผมไม่เคยคิดจะมาร่ำรวยจากอาชีพนี้เลย ที่ผมทำวันนี้เพราะผมไม่มีทางเลือกจริงๆ ถ้าผมมีทางเลือกผมจะไม่เลือก แล้วผมก็ ไม่ถ่ายรูปไม่หันหลังมองอีก แล้วเดินออกมาเลย จากนั้นชีวิตผมก็เริ่มเข้าสู่ จุดเปลี่ยน มันเริ่มเกิดคำถามในใจขึ้นมา จากการที่ปฏิบัติมาทุกปีทุกปีตลอดมา เริ่มถามตัวเองว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร หนทางการพ้นทุกข์ยังมีอยู่จริงๆเหรอ ผมจึงตัดสินใจว่าผมจะบวช ก็จึงทำให้ผมเข้าไปบวช แล้วก็เข้าไปศึกษา แล้วก็บวชอย่างจริงจังที่ยุวพุทธศูนย์สอง อันนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ ได้มีผมได้บันทึกทุกอย่างเอาไว้ ทีแรกก็บันทึกเก็บไว้เป็นความทรงจำ คล้ายๆไดอารี่ เสร็จแล้วบันทึกไปบันทึกไปมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นที่มาของหนังสือเล่มหนึ่งที่หลายคนอาจจะเคยได้เห็นตามร้านในอิน หรือร้านร้านหนังสือชื่อดูจิตหนึ่งพรรษา จนวันนี้ร้านในอินก็ยังขายหนังสือเล่มนี้อยู่เลย ทั้งๆที่ผ่านมาแล้วเจ็ดปี เพราะมีคนมาถามถึงอยู่ตลอด หนังสือเล่มนี้ก็ไม่เชิงว่าจะเป็นหนังสือธรรมะหรอกนะครับ เป็นบันทึกส่วนตัวของอาจจะพระรูปหนึ่งที่บวชในเวลานั้น ว่าอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ทั้งข้างในทั้งข้างนอก ทั้งเรื่องราว ก็คล้ายๆกับเราดูสามเณรทรูปลูกปัญญาเนี่ยนะฮะแอบดูทุกช็อตทุกช็อตว่าทำอะไรกันบ้าง แต่หลังจากคนที่อ่านหนังสือดูจิตหนึ่งพรรษา ก็จะเห็นหมดทุกมุมทุกเวลาว่าพระรูปหนึ่งหรือว่าในพรรษาหนึ่งพระเขาทำอะไรกันบ้างเหมือนกัน ผ่านหนังสือเล่มนี้เป็น เป็นสื่อเหมือนมีกล้องวงจรปิดตามดูเหมือนกัน แต่เป็นตามดูผ่านตัวหนังสือนะ สามเณรทรูนี่ผ่านภาพจริงๆเลย ก็จึงทำให้ผู้คนเริ่มเข้ามารู้จักกับผมมากขึ้น จนมีเหตุการณ์ที่ผลักดันให้ผมจำเป็นต้องสึกออกมา เนื่องจากคดีความในอดีตสมัยที่แต่ทำธุรกิจ มันก็บีบเร้าให้ผมต้องออกมา เพราะว่าระหว่างที่เป็นพระเขาก็ไม่ตัดสิน คดีมันก็ค้างคาอยู่อย่างนั้น ก็จึงตัดสินใจสึกออกมา ก็นึกว่าจะมาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป แต่ที่ไหนได้ออกมาหนังสือดูจิตหนึ่งพรรษาเนี่ยกลับทำให้ผู้คนสนใจอยากจะฟัง ก็ขอเชิญไปบรรยาย ไม่ว่าจะหน่วยงานวปอโรงเรียนเสนาธิการทหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนกระทั่งจนถึงวันนี้เป็นเวลา เจ็ดแปด ปีเนี่ยไม่เคยหยุดเลย จากการบรรยายครั้งนั้นจนมาถึงวันนี้ จึงนำพาผมเข้าสู่เส้นทางตั้งแต่บรรยายธรรมนำผู้คนปฏิบัติธรรม แล้วก็สาธยายธรรมให้คนทำยังไงถึงจะเข้าใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ง่ายขึ้น นะนี่ก็คือจุดที่เปลี่ยนชีวิต จากเมื่อก่อน เป็นคนที่มีความทุกข์มาก เห็นแก่ตัวทำอะไรก็เพื่อตัวเอง กินสูบดื่มเสพ หาแต่ความสุขใส่ตัว จนถึงวันนี้พลิกกลับเป็นอีกด้านหนึ่ง มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น แล้วก็ทำยังไงผู้คนถึงจะเข้าใจหนทางการพ้นทุกข์ วันที่เรามีความทุกข์มาก เรารู้ว่าความทุกข์คืออะไรมันสาหัสแค่ไหน แล้ววันนี้ทางแห่งการพ้นทุกข์ที่ยังมีอยู่ทำยังไงพวกเขาหรือผู้คนทั้งหลายจะได้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ง่ายขึ้น เนื่องจากว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ เราเข้าใจคำถาม เราเข้าใจปัญหา เราเข้าใจข้อสงสัยของคนยุคปัจจุบัน ผมก็จึงพยายามอาจจะพอมีความความสามารถในการสร้างสื่อขึ้นมาบ้าง ก็จึงนำความสามารถนั้นมาแก้ ประเด็นความไม่เข้าใจของคนให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น โดยอาศัยสื่อต่างๆ สมัยแรกๆที่ผมออกมาบรรยายธรรมเนี่ย PowerPoint ยังไม่เป็นที่ดังมาก แต่ผมก็พยายามใช้ PowerPoint ในการนำเสนอสื่อของพระพุทธเจ้าหาสื่ออย่างอื่นมาเพื่อเปรียบเทียบให้เข้าใจธรรมะง่ายขึ้น วันนี้ใครๆก็ใช้เป็นกันหมดแล้ว ก็มันไม่ได้มีเรื่องของการ Presentation ที่เป็นเรื่องแปลกอีกแล้ว แต่ก็ยังใช้แนวของการนำเสนอเพื่อให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่รวมไปถึงเด็กๆ อย่างคอร์สพื้นฐานเนี่ยนะว่าเราจะเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงเนี่ย หนทางการพ้นทุกข์คืออะไร เรื่องง่ายๆเลยที่ผมมักจะชี้ให้คนเห็นเนี่ย วันนี้เราเรามักจะรู้สึกว่าเราเองก็ไม่เห็นมีความทุกข์อะไรนะ ทำไมเราจะต้องเข้ามาปฏิบัติธรรมด้วย เราก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมาก เอาละไอ้ทุกข์ขณะที่ผมโดนเนี่ย ถ้ามีใครโดนเขาคงเดินเข้าทางธรรมะได้ไม่ยาก แต่สำหรับคนทั่วไปธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทุกข์อะไร จะทะเลาะกับแฟน จะทะเลาะกับลูก หรือโดนเจ้านายด่า หรือตกงานบ้าง ทุกคนก็ สีทนได้อะ <laughs> คือ มันยังทนได้อะ อ่ะต่อให้มันจะทุกข์อ่ะเขาเข้าใจว่ามันก็ทุกข์แต่มันก็ทนได้มันไม่ใช่ว่ามันทนไม่ได้แต่ ถ้าเราไม่ต้องทนล่ะ ถ้ามันมีความสุขโดยที่เรื่องก็เกิดเหมือนเดิมแต่เราไม่ทุกข์ล่ะ มาลองดูกันหน่อยไหมล่ะ วันนี้ ทุกครั้งที่รถติดไฟแดง ทุกคนจะมีความทุกข์กับไฟแดง ที่มันรถกำลังติด อ่ะวันนี้ผู้ฟังฟังผมอาจจะฉันก็ไม่เห็นทุกข์อะไร งั้นผมเพิ่มโจทย์เข้าไปอีกหน่อย มีคนที่ท่านรักอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นสามีภรรยาพ่อแม่ นอนป่วยอยู่หลังรถที่ต้องไปถึงโรงพยาบาลให้ทันอ่ะเพิ่มเพิ่มโจทย์เข้าไปอีกหน่อยตอนนี้ท่านจะรู้แล้วเฮ้ยทุกข์ท่านงั้นทุกข์ละ ยิ่งไฟแดงนานขึ้นเท่าไหร่ใจท่านจะร้อนรนขึ้นเท่านั้น อ่าตอนนี้เข้าใจได้แล้ว แล้ววันนี้ทุกไฟแดงมันก็มีตัวเลขถอยกลับให้เราดูด้วย เออเขาดาวเขาดาวเพราะฉะนั้นแสดงว่าเรารู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเขียว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ปังเขียวเลยแล้วไปได้เลย แต่ขณะที่กำลัง ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ดคนข้างหลังก็อุ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ยเมื่อไหร่มันจะศูนย์สักทีเอาละผมเบรกภาพไว้แค่นี้ผมย้อนถามความทุกข์ที่เกิดขึ้นที่ท่านในขณะที่ท่านกำลังถือพวงมาลัยเนี่ยมันจะทำให้ไฟแดงเปลี่ยนเป็นไฟเขียวเร็วขึ้นไหม ไม่ แล้วคนบนถนนต่อให้มีความทุกข์เหมือนกันพร้อมกันทั้งถนนเนี่ยไฟแดงจะเปลี่ยนเป็นไฟเขียวเร็วขึ้นไหมไม่ แล้วทุกข์ทำไม คุณห่วงโดยไม่ทุกข์ไม่ได้เหรอ ดึงผมบอกให้เลยว่ามันทำได้แต่เราไม่รู้ เรายังคงรักแล้วก็ห่วงใยคนที่เรารักแต่เราไม่ทุกข์ก็ได้ ตรงนี้แหละ ที่มันเหนือขึ้นไปอีก โดยที่เรามัวแต่อยู่กับของเก่า เราเองนึกว่าชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ถ้าทุกข์เนี่ยฉันทนได้ พุทธเจ้าตรัสรู้ไว้แล้วมีหนทางออกแล้วมีทางที่จะไปให้ถึงแล้วโดยที่เราไม่ต้องทุกข์เลยก็ได้ แต่เรากลับไม่เชื่อแล้วเราก็คิดว่าทั้งหมดมันต้องเป็นอย่างนี้คน เจ็ดพัน ล้านคนก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ทีนี้ ประเด็นมันก็อยู่ตรงที่ว่า แล้วทำไมในเมื่อทุกข์แล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเนี่ย ทำไมถึงต้องทุกข์กันต่อไป แล้วทำไมถึงไม่จัดการกับทุกข์นี้ซะล่ะทั้งๆที่รู้แล้วมันไม่เกิดประโยชน์ มันกลายเป็นว่าเพราะเราชินไปกับมัน จนเราไม่เห็นแล้วว่ามันเป็นปัญหา เขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้าเราจับเขียดตัวหนึ่งใส่ลงไปในหม้อที่อุณหภูมิห้าสิบ เขียดตัวนั้นจะตายทันที แต่ถ้าเราเอาเขียดตัวนั้นใส่ไว้ตั้งแต่อุณหภูมิน้ำปกติสักยี่สิบแล้วค่อยๆฮีทน้ำขึ้นไปจนกระทั่งอุณหภูมิห้าสิบเขียดจะไม่ตาย เพราะเขียดจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็ชินไปกับสภาพความร้อนนั้น วันนี้ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราอยู่กับทุกข์มาจนเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนเขียดในน้ำร้อนแล้ว เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่มันคือน้ำร้อน ถ้าอยู่ๆมีใครจับเราไปใส่ตอนห้าสิบเลยล่ะเรากระเด้งตายไปเลยมันจะโอ้ยทุกข์เว้ย ทั้งๆที่มันทุกข์เท่าเดิม นะ วันนี้ <coughs> การเข้าสู่การปฏิบัติธรรมจะทำให้เราพ้นไปจากความเคยชินนั้น ก็เหมือนกับการเอามือออกจากน้ำน้ำร้อนแล้วมาจุ่มในน้ำธรรมดา เมื่อไหร่ท่านเข้ามาถึงน้ำธรรมดาแล้วก็คุ้นเคยกับน้ำธรรมดาวันใดก็ตามที่ท่านกลับไปจุ่มน้ำนั้นอีกท่านจะรู้แล้วรู้ร้อนมากแล้วท่านจะชักมือออก แต่วันนี้ทุกทั้งหลายที่เกิดขึ้นในทุกคนไม่มีคนรู้เลยเพราะท่านชินไปกับมัน ลองเข้ามาปฏิบัติธรรมดูไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามท่านจะเปลี่ยนเอามือออกจากน้ำร้อนมาอยู่ในน้ำธรรมดาแรกๆท่านจะฝืนมาก แต่เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆท่านจะชินกับน้ำธรรมดาวันนั้นแหละที่ทุกอย่างจะบอกว่าอะไรอุ่นอะไรร้อน เมื่อไหร่มีความทุกข์ท่านจะหาทางออกจากมันได้ ไม่ใช่แปลว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่ร้อนก็ดีกว่าไม่ใช่ ไม่ไม่ทุกข์ไม่ได้แปลว่าไม่ไม่มีทุกข์ แต่ท่านชินกับทุกข์อันนี้อันตราย เมื่อเรามีสติรู้ทันสมมติว่าอกุศลหรือความโลภโกรธหลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสติมันจะดับไปหรือว่ามันจะลดลงไปในระดับต้น แล้วเราก็เปลี่ยนมาทำกุศลแทนเปลี่ยนมาทำกุศลแทน อกุศลความโลภโกรธหลงที่เกิดในใจก็เริ่มละถูกบรรเทาเบาคลายจิตใจเราจะค่อยๆสุขสงบขึ้น วันนี้เนี่ย ความสุขที่เราบอกว่าเรามีความสุขจากการได้กระเป๋าโทรศัพท์ใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นความสุขที่ประกอบด้วยความบีบคั้นของจิตใจคือเขาเรียกว่าตัณหา เราได้ของมาก็จริงแต่เราไม่เคยมีความสุขกับมันเลยแต่วันหนึ่งที่เราเข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีของเนี่ยแต่เราจัดการกับตัณหาลงได้ เมื่อจัดการกับตัณหาลงได้ความบีบคั้นของจิตใจมันจะไม่มีเมื่อความบีบคั้นของจิตใจไม่มีจิตจะโปร่งโล่งเบาสบายมันจะพบความสุขลึกๆความสุขเล็กๆความสุขเย็นๆที่ไม่เคยพบมาก่อน เมื่อไม่มีความบีบคั้นที่เรียกว่าตัณหาเนี่ย จิตจะค่อยๆพบกับความสุขในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่อย่างนั้นเราจะถูกตัณหาบีบคั้นตลอดเวลา ที่ปากเราบอกว่าเรามีความสุขที่ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นมาเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเต็มไปด้วยใจที่บีบคั้นเป็นทุกข์ตลอดเวลาเราไม่เคยได้พบความสุขสงบเย็นที่แท้จริงเลย เราก็อยากได้สิ่งอื่นๆอยากได้สิ่งอื่นๆต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด คือจากวันที่ผมพอจะเริ่มเข้าใจ ในธรรมะหรือว่าสามารถ ที่ทุกข์มันจะลดลงได้เนี่ยนะ ผมเชื่อเลยว่าไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะทุกข์ลดลงในระดับเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย จะลองสังเกตได้เลยคนที่เข้ามาสู่คอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกคนจะอยากให้คนที่เขารักเข้ามาได้สัมผัสด้วย ก็ลองคิดดูผมก็เช่นกัน เมื่อผมได้เข้าใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าขึ้นมาบ้าง แล้วก็ได้เห็นจริงๆว่าสามารถทำให้ทุกข์ลดลงได้เนี่ย มันไม่มีใครที่จะอดได้ที่จะ เผยแผ่ที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ได้เกิดขึ้นในคนอื่นๆทั่วๆไป แล้วผมก็อยากให้ทุกๆคนหันกลับมาแล้วก็สนใจช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะ ไม่อยากให้ปัญญาการตรัสรู้ของพระองค์ท่านเนี่ยสูญหายไป อริยมรรคมีองค์แปดคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่วันนี้ชาวพุทธทั้งหมดกลับไม่รู้เลยว่ามรรคมีองค์แปดคืออะไร ผมก็จะฝากชาวพุทธเอาไว้ทั้งหมดเพียงแค่นี้แหละ อย่างน้อยที่สุดให้เรากลับมาเข้าใจได้ สอนลูกหลานของเรานะ อย่างที่ท่านทั้งหลายส่งลูกๆเข้ามาในรายการนี้สามเณรทรูปลูกปัญญาเนี่ย ผมว่าดีมากนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่าน